Silver Silver where is your new toys? ไหนคือ new toys หนูลูก
บอก
วิวออกมา โอเค Where is your new toys? ไหน New toys อยู่ไหนอะ Which one is this one? Okay. Who gave you?
จะ
ใครให้
พี่สาว
พี่สาวกับใครน้าอะไร
นั่น
น้าอะไรนะ
นั่น
น้ามิ้งกับน้า อะไรอีกคน
น้องเจ้า
น้าเจ้า ชอบไหมลูก ไหน Can you sit in a box? ไหนทำไงนะ โอเค
แล้วก็มัน
โอ้ sit in a box <laughs> เข้าอุโมงค์เหรอลูก Oh, go to the tunnel. โอ้เออ sit in a box
ว
โอ้สรุปชอบของเล่นหรือชอบกล่อง
ดกง
ชอบกล่องมากกว่าของเล่นอีกเหรอ <laughs>
อีกแล้ว
โอ้ What's that? อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรอะลูกของเล่นใหม่คือตัวอะไรเหรอ
ตัว สมมติ
โทมัสเหรอ เปิดไฟได้ไหมโทมัสเปิดไฟได้ไหม Light up ได้ไหม
เจ๊
ไหนทำไง light up? How can you light it up? เบาๆเบาๆไม่ตีของสิลูก เปิดยังไง เปิดไฟยังไม่เห็น light up เลย หน้ายังมืดอยู่เลย How can you light up?
โอเค
โอเค ไหนอะไหนยังไหน light up ไหนลูก หน้ายังดำอยู่เลยดูสิ <laughs> กดปุ่มไหนไหนกดอีกปุ่มสิ ปุ่มตรงกลาง in the middle
ไม่จบ
middle light up เร็ว อันไหน เดี๋ยวมามาช่วยอันนี้ เอามือกดสิหมา มือไม่มีหรอครับ มี <laughs> เอามือกดไง เอามือกด นี่ปรบมือให้ตัวเอง light up แล้ว เก่งมาก